สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับ เจอกันทุกวันเสาร์เวลา
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision 73 ครับ และตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับน้องชลี่สุดสวยคนนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่ก็จะพาน้องชลี่ไปเที่ยวเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้จะเปลี่ยนแนวซะหน่อย
ค่ะอ่ะ
หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวพระราชวัง
อืม พญาไทอืม
พญาไทกันมาแล้วนะครับ คราวนี้พี่จะพาน้องชลี่ไป ชิมอาหาร แล้วก็ชิมไวน์
อืม ว้าวแบบจะไปเกๆโอ้
เก๋ๆปกติชลี่ทานไวน์ป่ะครับ
ทานค่ะเอาเรียกดื่มดื่ม
ทาน ดื่มไวน์ดื่มเป็นประจำไหม
ดื่มดื่ม ก็ดื่มแบบแต่แล้วแต่สังสรรค์กับเพื่อนแต่ไม่ได้แบบทุกวันอะไรแบบนี้อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้เรื่องไวน์อยู่บ้าง
พอมีบ้าง
เยี่ยมเลยวันนี้พี่จะเสริมความรู้เรื่องไวน์ให้กับชลลี่มากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าพี่ได้นัดกูรูเรื่องไวน์เอาไว้
อ๋อเหรอ โอ้
ใช่เดี๋ยวเขาจะมานำเสนอแล้วก็แนะนำวิธีการชิมไวน์ที่ถูกต้องแล้วก็ไวน์แต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ได้เลยเรื่องนี้นี่เดี๋ยวต้องส่งพี่น็อตเข้าไปเลยนะ
ได้
ถนัดใช่ไหม
ถนัด
ถนัดนะ
และที่สำคัญนะครับพี่เนี่ยขับ Chevrolet Cruze ที่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย พาเราไปสู่ที่หมายอย่างปลอดภัย เรียกได้ว่า Chevrolet Cruze ตอบสนองเหมือนใจคิด
All the right ones, they turned out wrong.
เอาละครับนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านไวน์ฟิวชั่นนี่
นะ ค่ะนี่ถือส้อมเตรียมไว้เลยนะ
เตรียมเลยนี่เขาเตรียมอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรร้านนี้ก็จะขายไวน์เป็นหลักๆนะส่วนอาหารที่ก็จะเป็นอาหารที่ทานคู่กับไวน์แล้วก็จะทำให้รสชาติอาหารและรสชาติไวน์ดียิ่งขึ้น
ค่ะแต่ก็มีอาหาร อืม ใช่ไปหาแบบนานาชาตินะ
มาดูกันบ้างซิว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้แบบน่ากินมาก
นี่เขาบอกว่าพิซซ่าไวน์ฟิวชั่น
เป็นแบบพิซซ่าสำหรับคนหลายใจ
เพราะว่า
นะเขาเลือกไม่ได้ว่าจะเอาหน้าไหน
เลือกไม่ได้มีหลายหน้ามี5หน้าเลยมี5ชิ้นด้วยกันอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
rocket salad กับ
ครับ
Parma ham นะฮะอันนี้อะไรจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ แซลมอนลุยสวนนะสำหรับคนที่แบบชอบไทยๆแบบเผ็ดนิดหน่อยอร่อย
อันนี้ก็เป็น
อะไรนะมีชื่อ lamb snow
lamb chop กัน sweet pea snow pea snow pea snow pea
snow pea เขา บอกเรียก snow เพราะมันมีเกล็ดขนมปังโรยแต่อีกตัวหนึ่งที่นี่เดี๋ยวเราค่อยตบท้ายตอนหลังอันนี้ก็ crème brûlée แต่ปกติจะเห็นแต่
เป็นของหวานนะ
crème brûlée เป็นแบบว่าเป็นสีเหลืองๆทั่วไปแต่ที่นี่เขาแบบ special ไงมีสตรอเบอรี่มั้งไม่แน่ใจมีรสอะไรเดี๋ยวลองชิมดู
มีหลายสี มันจะพูดไปกินไม่ทันพี่ละ
นั่นน่ะสิงั้นฉันขอแซลมอนก่อนแล้วกันนะ
First time I love you on a Paris afternoon, and now everything has changed. I remember like yesterday. I remember like yesterday.
เนี่ยบรรยากาศที่ร้านเขาก็ดีเนอะ
อืม
มันเหมือนเป็นโรงไวน์เนอะ
มันลงไว้
มีตกแต่งนี่นะถังไวน์นี่แล้วก็
มีไวน์ให้เลือกหลายประเภทเลย
มีไวน์เยอะมากมายเลยแล้วก็มีร้านขายไวน์ต่างหากตรงนู้นด้วยเนอะ
อืม อืม ซึ่งก็บอกว่าที่เนี่ยเขาจะแบบว่ามีคนมาแนะนำเหมือนกันนะว่าอาหารประเภทไหนเนี่ยควรจะทานกับไวน์อะไร ถ้าเป็นซีฟู้ดเนี่ยก็ต้องทานกับ white wine ไวน์ขาวใช่ไหมถ้าเรามี lamb เนี่ยเราต้องกินกับไวน์แดง
พวกเนื้อสัตว์สีแดงนี่ต้องกินกับไวน์แดง
ใช่ แล้วก็รู้ประมาณนี้แหละฉันก็ไม่ได้รู้เยอะมาก แค่เนี้ย
เมื่อกี้บอกทานไวน์บ่อย
<laughs> ไม่ก็พอสอนได้ว่าเอ้ยถ้าเป็นไวน์ขาวแบบต้องเป็น dry หรือไม่ dry อะไรอย่างเงี้ยเออรู้ว่าไวน์แดง
อืม อืม
fruity ไม่ fruity
เมื่อกี้เห็นบอกที่บ้านชอบดื่มไวน์กันด้วยใช่ไหมครับครอบครัว
ใช่ที่บ้านชอบดื่ม
จะดื่มเป็นมื้ออาหารเย็นหรือว่า
ดื่มเป็นน้ำพี่
พูดเป็นเล่นนะจริงเหรอ
<laughs> ก็หนูพูดเล่นไงพี่
ก็คือปกติอาหารเย็นก็จะมีไวน์ประกอบด้วยอะไรอย่างนี้ป่ะใช่ไหมที่บ้าน
ก็ไม่ได้เออสำหรับโอกาสพิเศษค่ะส่วนใหญ่
ไม่ใช่ทุกวันนะ
อืมอืม
นึกว่าถ้าทุกวันก็เหมือนฝรั่งแล้วล่ะฝรั่งก็จะดื่มไวน์กันทุกวันเลย
อืม อืม ตอนที่หนูเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหนูไปอยู่ฝรั่งเศสมา
อ่าฮะ อืม
ที่บ้านเนี่ยที่เป็น host family หรือว่าเขาปกระถัมภ์อ่ะเขากินไวน์ทีเนี่ยเขากินทุกวัน
อืม
แต่ที่อยู่เมืองไทยเห็นไวน์เป็นขวดใช่พี่อยู่ที่นู่นอ่ะไวน์เป็นซอง
อืม เป็นกล่อง
เป็นกล่องกล่องใหญ่ๆก็มีแบบซองแบบบีบบีบนี้ก็มี
เป็นกล่อง เป็นซองเนี่ยนะ
เป็นซองพี่เคยกินน้ำผลไม้ยี่ห้อหนึ่งบาของไทยที่มันแบบดูดจากขวดจุ๊บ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 แล้วก็ฝาก็แบบรีดเอออย่างนั้นเลย
อืม อ่า อืม ก็เป็นสีซองก็เทใส่แก้ว
ฉีกซองเทหรือฉีกซองดูด
เหรอ
<laughs> เออมันมีอย่างนั้นด้วยนะ
เป็นเครื่องดื่มประจำชาตินะ
เป็นเครื่องดื่มประจำชาติจริงมีหลายรูปแบบแพ็กเกจจิ้งมาก
อืม อืม เก็บเป็นซอง
Oh, oh. I was living in black and white, a careful and colorless life. You are like a neon light shine.
เดี๋ยวเห็นบอกว่าพี่จะไปคุยกับกูรูด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไหนๆน้องโทลี่ก็อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนรายการแล้ว
อืม อืม
พี่เนี่ยนะจะปล่อยให้น้องโทลี่เนี่ย
อืม
สบายๆทั้งทานข้าวและอาหารบรรยากาศดีๆ
อืมอืม
ส่วนตัวพี่เนี่ยกลับไปหาความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับไวน์
ดีมากเพราะว่าถ้าพี่ไปคุยน้องชมจะได้หาโอกาสได้เล่นเพราะว่าที่เนี่ยมันก็มี shop เสื้อผงเสื้อผ้าน่ารักน่ารักจะได้ขอไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อยซิตี้วีว่าที่นี่ของเยอะเหมือนกัน
ได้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  เป็น community mall เล็กๆนะอยู่กลางถนนนราธิวาสนะ
ใช่ อืม
มาง่ายอยู่ตรงซอย6ใช่ไหมนราธิวาสซอย6
ใช่ซอย6ค่ะง่ายมากใกล้รถไฟฟ้าเหมือนกันนะ
ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย
นะเอ้ยอันนี้ใช้ได้เลยอะขออีกรอบ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราทานกันให้อิ่มเลยนะแล้วน้องโทนี่ก็ไปเดินเล่น
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนพี่จะไปหาความรู้เรื่องไวน์
ได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค
Change my mind so easy.